สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาดูต้นอโกนิมานะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะได้แตกหน่อออกมาเพิ่มแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ ออกมา2หน่อด้วยกันนะคะ กระถางนี้นะ เนี่ยค่ะ แตกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นรวยรายวันนะคะ นี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ มีหลายหน่อด้วยกันค่ะทุกคนวันนี้ต่ายก็จะมาทำการขยายหน่อนะคะ จะทำการแยกกระถางออกมานั่นเองค่ะ ต้นรวยรายวันสวยๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะนำกระถางนี้นะคะ ไปแยกนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะต่ายก็ได้ยกกระถางนะคะ ต้นรวยรายวันนะคะ มาที่บริเวณแปลงปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีดินมีอะไรเนาะ มันก็จะสะดวกกว่านะคะ ทีนี้ก็จะทำการขุดเลยค่ะ การขยายพันธุ์อโกนิมาเนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ต่ายก็จะขุดนะคะ ตัดหน่อออกมาแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน่อของเขานะคะ แตกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็เอามาลงกระถางได้เลยนะคะ ในกระถางนะคะ ต่ายก็ใส่กาบมะพร้าวไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาลงกระถางใบเล็กนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกาบมะพร้าวสับนะ แล้วเราก็ใส่ดินลงไปนะคะ ดินตรงนี้นะคะ ต่ายทำการปรุง ทำการหมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาหน่อมาปักได้เลย เนี่ยค่ะ ขุดมานะคะ ติดกับรากแบบนี้ ง่ายมากๆค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ขุดนะคะ บางคนก็คือใช้มีดนะคะ มาหั่นหน่อแบบนี้เลยได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน วิธีการขยายพันธุ์อโกนิมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าง่ายจริงๆค่ะ นี่แบบนี้ เนี่ยค่ะ จริงๆต้นนี้ก็จะมี2หน่อด้วยกันนะคะ ที่เราเห็นกันเนาะ มี2หน่อด้วยกัน เดี๋ยวต่ายจะทำการขยายทั้ง2หน่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาสาธิตให้ดูก่อน1หน่อนะคะ นี่ค่ะ พอเราขุดออกมาแล้ว ตรงนี้นะคะ เราก็เติมดินลงไปให้เขาคืนเหมือนเดิม นี่ปิดดินไว้อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้อโกนิมาเพิ่มมาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นรวยรายวันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รดน้ำเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะรดน้ำต่ายจะใช้ตัวช่วยนะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอามาเป็นตัวช่วยในระหว่างที่เราทำการย้ายต้นอโกนิมาต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้เขาเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ลงไปเลยในบัวรดน้ำค่ะ แต่เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำก็ประมาณครึ่งบัวนะคะ เนี่ยค่ะ ครึ่งบัวนะ เราก็จะใส่ไปเลย1ฝาค่ะ ซื้อติดตู้เย็นไว้เลยนะคะ ทุกคนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีวิตามินเยอะมากๆเลยนะ ทั้ง B3 B5 B6 B12 นะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ คนๆให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็ราดรสได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บางคนจะขยายโดยวิธีการอบรากนะคะ แต่ว่าต่ายก็จะทำการขยายง่ายๆนะคะ โดยการขุดหน่อแยกออกมาแบบนี้นะทำได้หลายวิธีมากสำหรับการขยายอโกนิมานะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ค่ะทุกคนมาสาธิตวิธีการขยายอโกนิมาต้นรวยรายวันค่ะ ใครมีต้นนี้ปลูกอยู่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็ขอบอกชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าชื่อต้นรวยรายวันนะคะก้านเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดูกใบตรงกลางออกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ใบเขาก็จะมีลักษณะเขียวปนชมพูเป็นด่างๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ